යානීධ භූතානි සමාගතානි භුම්මානි වායා නිව අන්තලික්ඛේ සබ්බේව භූතා සුමනා භවන්තු අතෝපි සක්කච්ච සුනන්තු භාසිතං. තස්මාහි භූතානි සාමේත සබ්බේ මෙත්තං කරෝථ මානුසියා පජාය. දිවාච රත්තෝච හරන්ති යේ බලෙන් තස්මාහි නේ රක්ඛත අප්පමත්තා.
พระจักรพรรดิทีนี้มาดูนะคะว่าจักรพรรดินี่ท่านท่านมาจากไหนท่านสั่งสมบุญมาแบบไหนท่านบอกว่าพระพระบรมจักรพรรดิทุกพระองค์เลยนะคะเริ่มจากการที่เป็นพระราชาธรรมดาก่อนเป็นพระราชาธรรมดาก่อนกว่าจะได้มาเป็นพระราชาก็ทำบุญมาเป็นพระราชานะแล้วเมื่อเป็นพระราชาแล้วก็ต้องทำบุญต่อเพื่อที่จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดินะคะมหาบรมจักรพรรดิท่านจะต้องรักษาทศพิธราชธรรมรักษาจักรวรรดิวัตรให้สมบูรณ์แสดงว่ารักษาสองสองอย่างใหญ่ๆเลยก็คือทศพิธราชธรรมอย่างหนึ่งแล้วก็จักรวรรดิวัตรก็คือกิจวัตรของพระเจ้าจักรพรรดิอย่างสมบูรณ์นะทีนี้ทศพิธราชธรรมมีอะไรบ้างนะฮะถ้าใครจำได้ถ้าใครจำได้บ้างนะลองฟังอีกทีนะทานใช่ไหมฮะทศพิธราชธรรมนะพระราชาต้องต้องทำให้ทานศีลท่านต้องรักษาศีลอย่างงดงามปริจาคะการบริจาคใช่ไหมฮะการให้ อาชวะคือความซื่อตรง ก็ซื่อตรงต่อประชาชนของท่าน ซื่อตรงต่อทุกหมู่ทุกเหล่าใช่ไหมคะ ก็ซื่อซื่อซื่อตรงต่อจิตของท่านตัวของท่านเองด้วยพระราชา มัทวะคือความอ่อนโยน ความอ่อนโยนนี่คือไม่ดื้อดึงค่ะ ยอมรับฟังเหตุผล ใครให้เหตุผล ใครให้แนะนำเรื่องอะไรเนี่ย พระราชาก็ต้องฟังอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือไม่ดื้อดึง เป็นมัทวะ ตบะก็คือความเพียร ก็คือขยันในสิ่งที่ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับพระราชาที่ควรทำกิจของพระองค์อย่างเงี้ยนะคะ อโกธะก็คือพยายามระงับความโกรธนะคะ ต้องไม่โกรธ อย่างเงี้ย อันนี้คือหนึ่งในทศพิธราชราชธรรมนะคะ ต้องไม่โกรธ ความไม่โกรธนี่เป็นคุณสมบัติของเทวดาเหมือนกันนะคะ เนาะ พระราชาต้องมี อวิหิงสาคือความไม่เบียดเบียน นิดนึงก็ไม่มี ต้องทำให้พระองค์เองต้องไม่เบียดเบียนใคร ไม่ว่ากายวาจาใจนะคะ ต้องไม่เบียดเบียน ขันติต้องอดทน เป็นพระราชาต้องอดทน นะ อดทนมหาศาลเลย อดทนต่อกิเลสตัวเองด้วย อดทนต่ออารมณ์ที่มากระทบทั้งภายในภายนอกใช่ไหมคะ อดทนทุกอย่างเลย เป็นพระราชา เพราะสั่งสมบารมีมาเพื่อที่จะเป็นใหญ่ปกครองแผ่นดิน ต้องมีความอดทนเป็นหลักเหมือนกันนะฮะ นะ แล้วก็อันสุดท้ายคืออวิโรธนะ คือความเที่ยงธรรม อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เที่ยงธรรม ต้องมีความเที่ยงธรรม ดังนั้นในส่วนของทศพิธราชธรรมที่พระราชาจะต้องทำอย่างนี้ และควบคู่ไปกับการบำเพ็ญจักรวรรดิวัตร จักรวรรดิวัตรเนี่ยท่านแสดงไว้ สิบสอง ก็มี แสดงไว้ ห้า ก็มี แต่ในที่นี้เอามาที่ สิบสอง นะคะ ลองฟังดูนะคะ พระราชาจะต้องบำเพ็ญจักรวรรดิวัตร สิบสอง ประการก็คือควรอนุเคราะห์ ควรอนุเคราะห์คนในราชสำนัก ก็คือดูแลทั้งคนภายในภายนอกอะค่ะ นะ ต้องดูแลอย่างดีเลยนะคะ ไม่ให้เขาได้รับความลำบาก คือไม่ปล่อยปละละเลยเลย จะต้องดูแลนะ นี่คือควรอนุเคราะห์ อย่างที่สอง ผูกไมตรีกับประเทศอื่น ถ้าเรา ถ้าเราน้อมนึกถึง พระราชาของพวกเรานะ ในปัจจุบันเนี้ยตั้งแต่ปฐมบรมกษัตริย์ใช่ไหมคะ จนถึงองค์ปัจจุบันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราน้อมนึกเอานะ จินตนาการเอาว่าการผูกไมตรีกับประเทศอื่นก็ต้องมีนะ ควรอนุเคราะห์พระราชวงศานุวงศ์ อันนี้ก็ต้องมีพระบรมสานุวงศ์ของพระองค์เองนะ ควรเกื้อกูลแก่พราหมณ์หรือว่าผู้มีศีลนะคะ ที่อยู่ในเมืองข้าบดีที่อยู่ในเมือง ควรอนุเคราะห์ประชาชนในชนบท แสดงว่าไปทั่วเลยนะคะ พระเจ้าอยู่หัวต้องที่เราเคยได้ยินก็คือ อ่า ไป ไปบนเขาที่ยังแบบว่า ไม่มีการบูรณะ ท่านก็ไปทำให้ทางใช่ไหมคะทำให้ทางขึ้นไปยังสถานที่เนาะคนที่ลำบากในภูเขาอะไรเงี้ยได้รับความสะดวกในชนบทต่างๆควรอนุเคราะห์พราหมณ์ผู้มีศีลก็คือ สมณะชีพราหมณ์หรือว่าผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาหรือว่าผู้ที่รักษาศีลอยู่ นะคะไม่ว่า ผู้นั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นนักบวชเนี่ยนี่ก็คือกิจของพระราชาที่จะต้องดูแลดูแลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะควรห้ามชนทั้งหลายมิให้ประพฤติผิดธรรมอันนี้เป็นกิจของท่านนะที่จะต้องเป็นพระเจ้าจักรพรรดินะคะ นอกจากทศพิธราชธรรมตะกี้แล้วอันนี้คือ จักรวรรดิวัตรก็คือสิ่งที่พระราชาจะต้องทำควบคู่ไป นะก็คือต้องบอกให้คนทั้งหลายเนี่ยอย่าประพฤติผิดธรรมชักนำให้พระองค์เองเนี่ยอยู่ในกุศลสุจริตด้วยเหมือนกัน ก็แสดงว่าเมื่อบอกเอ่อประชาชนว่าให้รักษาศีลมีอยู่ประเทศหนึ่งเคยได้ยินนะคะเคยนี่เคยได้ยินนะคะว่า รักษาศีลห้ากันทั้งประเทศเลยนะคะ คือมีกฎหมาย มีกฎหมายให้รักษาศีลห้าทั้งประเทศเลย อ่า ฆ่าสัตว์ก็ไม่ให้ฆ่าอย่างเงี้ยค่ะนี่ได้ยินมาอย่างนี้นะคะอ่าจะจริงเท็จแค่ไหนก็ลองไปหาดูเอา <laughs> อันนี้ในส่วนของผู้มีศีลแล้วก็ สร้างกุศลสุจริตแล้วก็ควรรักษาพวกเนื้อสัตว์พวกสัตว์ทั้งหลายไม่ให้สูญพันธุ์แสดงว่ากิจของพระราชานี่จะต้องดูแลทั่วถึง ไม่ว่าสัตว์ สองเท้าสี่เท้ามากเท้าไม่มีเท้าใช่ไหมคะ ก็คือเอ็นดูให้ทั่วถึงว่าอย่างนั้นเนาะก็คือเมตตาให้ทั่วถึง ควรเลี้ยงดูคนจน เพราะอะไร เพื่อไม่ให้คนเหล่านี้ไปประกอบความทุจริต คนเราเนี่ยเมื่อจนตรอกใช่ไหมคะ มันก็ต้องหาทางออกจากตรอกเนาะ ก็คือไปฆ่าไปลักไปขโมยใช่ไหมคะก็ทำผิดศีลทุจริตไปสารพัดเรื่องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย พระราชาจะต้อง ต้องทำให้คนจนเนี่ยมีกินก็คือห้ามปล่อยปละละเลยเด็ดขาดต้องเข้าหา
จานอะไรปิดนะ จานอะไรไปปิด
นะ ควรเข้าใกล้สมณพราหมณ์เพื่อศึกษาบุญและบาปให้แจ้งชัด
พอไหมเล็กไป
เราฟังข้อนี้ให้ดีนะ
เล็กไปเล็กไป มันเล็กไปเหรอ
คือพระราชาเนี่ย จะต้องศึกษา
เอาจานข้าวจานข้าวหรือไม่ก็ฝาชีฝาชี
พระธรรมคำสอนด้วยเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะข้อนี้ ที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้ต้องศึกษาเรื่องบุญและบาป ให้แจ้งชัดคำนี้เลยแจ้งชัดนะ ควรห้ามจิตไม่ให้ต้องการไปในที่ที่พระมหากษัตริย์ไม่ควรเสด็จ อันนี้เราก็ฟังไว้เนาะ อันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของ <laughs> พระราชาที่ท่านจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดินะคะ อันนี้กิจของท่านบอกว่าห้ามจิตไม่ให้ไปที่ที่พระมหากษัตริย์ไม่ควรไปไม่ควรเสด็จ อันสุดท้ายคือต้องระงับความโกรธ มิให้ปรารถนาในลาภที่พระมหากษัตริย์มิควรจะได้ โอ้มันทำได้ยากไหมฮะ อย่างพวกเราเนี่ยเป็นปุถุชนใช่ไหม ในแต่ละข้อเนี่ยเราก็โหค่อนข้างทำได้ยากเหมือนกันนะ แต่พระราชาท่านมีบุญบารมีของท่านมาก่อนแล้วใช่ไหมฮะ ต้นทุนของท่านมี ท่านสามารถที่จะยกระดับจิตของท่านเอง เพื่อที่จะมาประพฤติปฏิบัติในจักรวรรดิวัตรนี้เพิ่มขึ้นมาได้อีก ธรรมอันเป็นพระราชจริยวัตรสำหรับพระมหาจักรพรรดิวัตรและพระราชาที่เป็นเอกของโลกนี้นะคะ พระกษัตริย์ผู้ปกครองประชาชนต้องถือต้องถือเอานะคะ และอาศัยอาศัยธรรมเหล่านี้อาศัยที่พูดถึงทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทั้งทศพิธราชธรรมและจักรวรรดิวัตรสิบสองอย่าง สิบกับสิบสองเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบสอง <laughs> ยี่สิบสอง ชนิดนี้ ท่านบอกว่าต้องเอามาเป็นที่อาศัย เอาสภาพธรรมเหล่านี้มันเป็นที่อาศัยให้กับท่านเองเพื่อเป็นธงชัย ธงชัยก็คือความชนะเนาะ เอ่อ ชัยชนะ พระบรมจักรพรรดิก็คือพระราชาผู้มีมีบุญญาธิการนะ มีบุญญาฤทธิ์ท่านว่าอย่างนี้นะ เป็นพระราชาธรรมดา แต่ว่าในส่วนของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย เราดูนะคะว่ามีใครมั่งอยู่ในหนึ่งที่ผู้ที่บูชานะคะ ก็คือมีพระพุทธเจ้า มีพระปัจเจกพุทธเจ้า มีพระอรหันต์ และพระบรมจักรพรรดินี่แหละค่ะ ที่มีบุคคลผู้บูชา เพราะว่าพระเจ้าจักรพรรดินี่ท่านจะเกิดขึ้นมาได้อย่างนี้เนี่ยท่านต้องบำเพ็ญอย่างนี้ จะมีตัวอย่างนะคะ จะมีตัวอย่างว่าในส่วนที่ท่านได้รัตนะเจ็ดอย่างนี้มานะ รัตนะเจ็ดอย่างนะ มีจักรแก้วเป็นต้นนะคะ มีได้มาเพราะว่าท่านบำเพ็ญอย่างนี้ ไม่ได้มาด้วยตระกูลที่ให้มา คือทอดทอดต่อกันมาไม่ใช่ ไม่ได้ด้วยไม้ด้วยอำนาจของพระองค์เอง แล้วก็ไม่ได้มาด้วยการใช้กำลังบังคับ รัตนะเจ็ดอย่างนี้นะคะ ไม่ได้มาด้วยอย่างนี้ แต่ได้มาด้วยบุญบารมีของท่านเองนะ และพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย บรมจักรพรรดิทุกองค์เนี่ย ท่านจะอุบัติขึ้นในชมพูทวีปเท่านั้น อันนี้ท่านเน้นนะคะ อุบัติแค่ในชมพูทวีปเท่านั้น และอุบัติช่วงไหน ช่วงที่ชาวโลกอายุไขยืนยาวระหว่าง แปดหมื่น ปี <laughs> แปดหมื่น ปีขึ้นไป <laughs> จนถึงอสงไขยปี <laughs> โอ้โห พระเจ้าจักรพรรดินี่จะต้องมาอุบัติเวลานั้นนะคะ <laughs> แต่ในช่วงนั้นนี่ พระพุทธเจ้าก็ไม่มีนะคะ ต้องให้เข้าใจว่าถ้ามีพระเจ้าจักรพรรดิก็ต้องไม่มี พระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ ต้อง ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่ง เนาะ ทีนี้ในส่วนของ จักรเหล่านี้จะมาได้ท่านบอกว่าพระราชาจะต้อง ถือศีลรักษาศีลนะคะ ทุกสิบห้าค่ำ ทุกสิบห้าค่ำต้องรักษาศีล ทีนี้เมื่อรักษาศีลแล้วเนี่ย ปฏิบัติใน ยี่สิบสอง ข้อนี้ประจำ เมื่อบุญบารมีมาถึงนะคะ จักรจะลอยมา จักรจะปรากฏขึ้น แล้วก็ สิ่งที่ปรากฏขึ้นนั้นท่านบอกว่า เหมือนแสงอะค่ะ แสง เหมือนจันทร์เพ็ญและดวงอาทิตย์ แสงสว่างจ้า เสียง เสียงของจักรค่ะ ดังไกลมาตั้งแต่ สิบสอง โยชน์ โยชน์หนึ่งมัน สิบหก กิโล และถ้าเอาไปคูณ สิบสอง ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร เสียงดังมาตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโล ดังมาตั้งแต่โน่นเลยนะคะ เสียงมาก่อน และหลังจากนั้นอีกสามโยชน์ ก็จะเห็นสีสันของจักร นะ สามโยชน์นี่ สิบหกคูณสาม ได้เท่าไหร่ฮะ สี่สิบแปด กิโล สี่สิบแปด กิโลเมตร ช่วง สี่สิบแปด กิโลเมตรนั่นน่ะเห็น เห็นแสงสีของจักร ทีนี้พอเห็นอย่างนี้เนี่ย ชาวบ้านชาวเมืองก็คิดว่า มีพระอาทิตย์ขึ้นมาอีกดวงหนึ่ง เนี่ยมันสว่างขนาดนั้นค่ะ คิดว่ามีพระอาทิตย์ขึ้นมาอีกดวงหนึ่งเป็นดวงที่สอง ที่ไหนได้เป็นจักรรัตนะ ท่านว่าอย่างนี้นะ มาเหนือนะ เหนือพระนคร ท่านบอกไม่สูงไม่ต่ำ เท่าไหร่ มาทางทิศตะวันออก จักรจะมาทางทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็มา จอดอยู่ในที่อยู่ที่ในวังอะค่ะ จอดอยู่ที่นั่น แล้วหลังจากนั้นก็ <coughs> มหาชนท่านใดที่เห็นพากันเข้ามาเอาดอกไม้เอาสารพัดอย่างมาบูชาอย่างนี้นะคะ ในส่วนของเอ่อเมื่อจักรเกิดขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้น ช้างก็เกิดตามมาค่ะ ช้างแก้วค่ะ จักรเกิดขึ้นมาแล้ว ช้างแก้วตามมา ม้าแก้วเกิดตามมาอีกนะคะ เกิดตามตามกันมา มณีก็คือแก้วมณีเกิดตามมาอีกนะคะ หลังจากนั้นพระอัครมเหสีตามมา จักรมาก่อนใช่ไหมคะ หลังจากนั้นอีกหกอย่างทยอยตามมา พระเจ้าจักรพรรดินี่พอจักรมาอย่างนี้แล้วท่านก็ มีบุญมีบารมียิ่งขึ้นและจักรเนี่ยเป็นรัตนะก็คือของมีค่า เมื่อพระองค์เสด็จไปที่ไหน มือข้างซ้ายของพระองค์อะค่ะเรียกว่าข้างซ้ายเนี่ยจับน้ำเต้า มือข้างซ้ายจับน้ำเต้ามือข้างขวาจับจักร แล้วก็ บอกว่าจงไปนำชัยชนะมาอย่างนี้นะเหวี่ยงออกไป พอจักรถูกเหวี่ยงออกไปแล้วก็เสียงก็เกิดขึ้นมา และเสียงของจักรเนี่ยท่านบอกว่าดังไพเราะมาก เหมือนดนตรีเครื่องห้า <laughs> ดนตรีเครื่องห้ามีอะไรมั่งมีปี่ในอ่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปดูว่าดนตรีเครื่องห้าว่าเราไม่เป็นพวกที่ไม่เล่นดนตรีกันใช่ไหม <laughs> เราก็ไม่ค่อยรู้ทีนี้เราก็ไปดูว่ามันมีอะไรมั่ง <coughs> มีปี่ในค่ะปี่ที่เป็นไม้ค่ะ เพราะเหมือนกันนะปี่ในนะ ฆ้องวงใหญ่ที่ล้อมตัวไว้ฆ้องวงใหญ่ ตะโพน กลองทัด แล้วก็มีฉิ่ง ต้องมีฉิ่งด้วยนะคะมันมันถึงจะเข้ากันหมดเลย แล้วก็ตะโพนเนี่ยตะโพนกลองทัดเนี่ย กลองที่มันมันเป็นกลองใหญ่ๆแล้วก็ตีตุ้ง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 อะไรเงี้ยค่ะเวลาตี มันได้ได้จังหวะแล้วก็ตะโพนตัวที่อ่าอีกตัวนึงก็คือเป็นตะโพน เป็นพวกเนี้ยกลองทัดพวกนี้ตีข้างๆตั้งตัง ตั้งตังอย่างเงี้ยค่ะเสียงมันจะดังต่างกัน <laughs> ต้องไปฟังดู <laughs> นะ อันนี้ก็คือ ในส่วนของจักรเนี่ย ท่านบรรยายพิสดารคือ แต่ละ แต่ละกรงแต่ละกรรมค่ะอันนี้สมมติว่ากงกงใช่ไหมคะกงล้อ ข้างในเป็นโพรง ข้างในของกงเนี่ยเป็นโพรง โดยที่ไม่มีใครทำนี่เป็นอำนาจกรรมนะคะ แล้วมีซี่ซี่กรรมกอกอสระอำเนี่ยค่ะซี่กรรม เป็นซี่เป็นซี่เป็นซี่ แล้วแต่ละซี่เนี่ยจะมีเงี้ยงเขาเรียกเงี้ยง และเงี้ยงเหล่านี้เนี่ย <coughs> จะช่วยโดยการที่ว่าเมื่อจักรเนี่ยสตาร์ทเครื่อง <laughs> ใช้คำว่าสตาร์ทเครื่อง จักรสตาร์ทเครื่องเนี่ยเสียงจะเหมือนดนตรีเครื่องห้าท่านว่าอย่างนี้นะ จะไพเราะมากเลยอย่างเงี้ยนี่ท่านบรรยายเอาไว้ แล้วก็ พาไป แล้วในส่วนของการไปครั้งนี้เนี่ย พระราชามีใครไปมั่ง นะ พระราชามี กองทัพทั้งหมดสี่เหล่า กองทัพสี่เหล่ามีใครมั่ง ทหารนะกองกลอเอ่อกองทัพของทหารช้างทหารม้า ทหารรถทหารราบ ทั้งหมดเนี่ยแผ่กว้างออกไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโล คือกองทัพอะค่ะ ใหญ่ขนาด กว้างขวางออกไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลเมตร คุณคิดดูก็แล้วกันว่า เยอะแค่ไหน <laughs> โอ้โห ทีนี้ในส่วนของการไปครั้งนี้เนี่ย พอเปล่งออกไปแล้วก็ลอยไปแล้วเนี่ย จักนำไปเหล่าทัพต่างๆนี่ก็ ลอยไปเหาะไปนะคะ ทุกทุกรูปเหาะไป ทีนี้พอเหาะไปแล้ว เหาะไปทางทิศตะวันออกก่อน พระราชาในทางทิศตะวันออกทั้งหมด ต้องเอาเครื่องบรรณาการเนี่ย มายินดียินยอมพร้อมใจเอามอบให้กับพระราชา ไปทางทิศไหนก็คือมีสี่ทิศอะค่ะ มอบให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีใคร เมื่อเห็นจักรแล้วเนี่ย ไม่มีใครเลย ที่จะคิดต่อสู้ อานุภาพของจักรนะ อันนี้แค่จักรนะคะ มีช้างที่เหาะได้ ม้าที่เหาะได้อีกนะ นะ เมื่อพระราชากับกองทัพเนี่ย ตะเวนไปทั่วแล้ว สี่ทิศ จักรเนี่ย ก็ให้พระราชาอยู่ข้างบนของตัวจักร จักรก็พาไปยกขึ้นค่ะ พอยกขึ้นแล้วมองลงมาเห็นทั้งสี่ทิศค่ะ อันนี้คืออานุภาพของจักรนะที่เป็นรัตนะ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงว่า รัตนะที่ยิ่งใหญ่กว่าจักรยังมีอีก อย่างเงี้ยนะ ยกขึ้นไป ให้พระราชาอยู่ข้างบน แล้วมองลงมายังสี่ทิศ สี่ทวีป ที่พูดถึงทวีปทั้งสี่ และเห็นทวีปที่เป็นบริวาร อย่างละห้าร้อยทวีป ทวีปใหญ่สี่ ทวีปเล็กอีกห้าร้อย ทวีปละห้าร้อย ห้าร้อย ทั้งหมดก็ สองพัน ใช่ไหมคะ ทวีปเล็ก ท่านอุปมาว่าการมองลงมาอย่างเงี้ย เหมือนกับเห็น ดอกบัวที่มันบานอย่างสวยงามเต็มสระค่ะ ท่านว่าอย่างนั้นนะ โอ้อุปมาเห็นภาพเลยเหมือนกัน แล้วก็สวยงามมากในส่วนของทวีปเหล่านี้ ทวีปต่างๆเหล่านี้นะ ถ้าผู้ไม่มีฤทธิ์ ไม่มีทางนะคะที่จะไปได้ จริงไหมคะ ไม่มีทางเลย ไอ้นั่นในส่วนของรัตนะยกมาแค่หนึ่งอย่างก็คือจักรรัตนะนี้เป็นของมีค่าที่สุดอันดับหนึ่ง ในรัตนะทั้งเจ็ดของพระเจ้าจักรพรรดิ แต่ ความยินดี ที่มีกับจักรรัตนะนี้ของพระเจ้าจักรพรรดิ ยังไม่เท่าความยินดีที่มีในพระปัญญาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นไม่ว่าจะพระปัญญาธิคุณ พระมหาบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ คุณสามอย่างนี้ นี่แหละคือรัตนะที่ยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า